สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่รายการสิงห์หนังนะฮะผมไม้เช่นเคยนะครับ
สิงหนัง หนิงค่ะ
กอล์ฟครับ
ครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาเอ่อให้คะแนนนะครับกับรายการสิงห์หนังให้คะแนนนะฮะกับซีรีส์เรื่องโปรดของคุณ เอ็น เอ็น นะครับผมกับซีรีส์ที่เรียกว่า Emily in
ปารีส
ปารีส
Paris เชตังซองบริยงไฮยงวาเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้ชอบมากอ่ะ
อืมทำไมอ่ะทำไม
คือเป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับว่าแบบแค่เห็นตัวอย่างแล้วก็กดดูเลยโดยที่ไม่ลังเล
ไม่ชอบเพราะว่าชอบเพราะว่ามันขึ้นว่าแบบอุ๊ยโปรดิวเซอร์เดียวกับ Sex and the City หรือเปล่า
ก็ด้วยเพราะว่าโดยส่วนตัวก็ชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบนางเอกนางเอกน่ารักนางเอกก็คือคุณลิลลี่คอลลิน
อ๋อ อืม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  อ่าลิลลี่คอลลิน
อ่าซึ่งในเรื่องก็คือชื่ออิมิลี่
อ๋อแต่ผมว่าคุณรู้สึกเหมือนผมไหมว่าเรื่องเนี้ยลิลลี่คอลลินเขาดูผอมผอมเนาะ
อืม
หุ่นโคตร firm อะ
ไม่ผมว่าเขาผอมไปป่ะ
ไม่หรอกหุ่นว่า firm เห็นคุณเห็น six pack เขาเปล่า
ผมจะเห็นซิกแพคเขาได้
อ่าเขาอาจจะ
ตอน
ยังไง
ผอมแบบแข็งแรงก็ได้
เขาวิ่งไง
หรอ
โอ้ยเขาโหเขาแข็งเขา firm เขาน่าใช่
หรอ
อ่ะก็คือเรื่องราวย่อๆนะคะก็คือเรื่องราวก็นี่แหละตัวหลักก็คือเอมิลี่เนาะก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนอเมริกัน
อืม อ่ะ อืม
ซึ่งถูกส่งตัวย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งอ่ะด้วยความที่แบบสังคมวัฒนธรรมไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น
อื
ซึ่งเขาก็ได้ไปถูกส่งไปทำงานที่บริษัทเอเจนซี่โฆษณาแห่งหนึ่ง
ม อืมอืม
อ่าแล้วมันก็เป็นเรื่องราวซึ่งแบบมันก็เป็นมินิซีรีส์ไม่ใช่มินิซีรีส์มันก็เป็นซีรีส์สั้นๆตอนหนึ่งก็แบบยี่สิบนาทีมีสิบตอนดูเพลินๆใช่
อืม อืม เพลิน อื
เอา
พี่
ม
เอาเอาไม่เอาไม่เอาแล้วตัดจากเมื่อกี้เอาต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ไมค์
อ่ะโอเค
อ่ะ
คือพยายามกั้นแล้วเมื่อกี้
โอเค พี่ไมค์พี่
โอเคนะฮะ
พี่ไมค์ดูเราเป็นยังไงบ้างชอบไหม
เออคือเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดูเพลินๆนะฮะเพราะว่ามันมันมีกลิ่นอายคือเรื่องเนี้ยมันเป็น feel ผมอันนี้อันนี้ผมอาจจะรู้สึกไปเองนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ดูหนังอเมริกันมาหลายๆเรื่องเนี่ย
อืม
เอ่อคนอเมริกันเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าปารีสเนี่ยคือที่ที่แบบสุดยอดอะนึกออกไหมหนึ่งคือโรแมนติก
อืม
ที่ที่แบบอ่ะโรแมนติกแหละที่ที่สองคือแฟชั่น
แฟชั่น
แล้วก็แบบโอ้โหแบบหนุ่มฝรั่งเศสนะ
เออเออ
อ่าใช่
สาวฝรั่งเศสยุโรปอะ
อืม
ยุโรปอะคือผมมีความรู้สึกว่าคนอเมริกาเนี่ยคือจะชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบการเล่าเรื่องที่แบบว่าเออเด็กสาวคนหนึ่งที่ยังสาวยังสวยเนี่ยเดินทางมาด้วยเพราะงานเนี่ยมาที่ปารีสเนี่ยแล้วมาพยายามใช้ชีวิตที่ปารีสเนี่ย มันเป็นเรื่องเหมือนจะเป็นเรื่องในฝันน่ะ ของสาวสาวๆหลายๆคนที่ประเทศอเมริกา
อืม
อันนี้อันนี้ผมคิดนะผมคิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะซึ่งเรื่องนี้ก็เล่าได้
อืม
โอเคเลยแหละเล่าได้ถึงวัฒนธรรมที่ต่างกันใช่ไหมเอ่อในเรื่องของแบบ
อืม
ตึกราบ้านช่องคือคือผมจะพูดอย่างนี้ก่อนว่าเพราะว่าผมเคยไปมาตั้งแต่อเมริกายุโรปใช่ไหมผมจะรู้ว่ายุโรปเนี่ยมันคือคลาสสิก
อืม อืม
ถ้าถ้าคุณชอบคลาสสิกคุณไปยุโรป
อืม
ตึกรางบ้านช่องในลิฟต์เลิฟไม่มีนะ บันไดเหมือนนี่นะบันได
บันไดอย่างเดียว
อเมริกานี่จะเป็นอะไรที่แบบใหญ่โตเทคโนโลยีใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นมันเนี่ยแหละความต่างละผู้คนก็ต่าง
อืม
ฉะนั้น หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย จะต้องทิ้งทุกอย่างแล้วมาที่ปารีสเนี่ย นั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นของ Emily in Paris
อืมอืม
เออฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม
โอเคนะสำหรับผมนะเพราะว่าแฟนผมเขาก็แบบกรีดกรารกระตู้
อืม
อืม
บูนะ
โอ
เออแล้วก็แล้วคุณคุณก๊
ชอบ
้เออถ้าพี่กอบคิดไงบ้าง
อฟเป็นไงบ้างเรื่องนี้
คือดูส่วนตัวนะดูเรื่องนี้เลยคิดถึงเรื่อง
อ่า
Devil Wears Prada
เฮ้ย
ที่ว่าแบบคือจะไปเจอกับบอสที่ว่าแบบแม่ง bossy bossy อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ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 แฟชั่นอย่างนั้นนะแต่เพียงแต่ว่า
ที่หดหืนหดหินหดหินนะ
อืม
อืม
มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นว่าแบบคือผู้หญิงอเมริกันเนี่ยมันไปอยู่ในใน ที่แบบชอบแฟชั่นแล้วไปอยู่ในเมืองที่มันเป็นแฟชั่นแบบเจ้าแห่งแฟชั่นจริงๆแล้วแต่ละคนแม่งแบบตัวจี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันจะแบบ survive ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋
อืม
อืม
อ
อืม
อืมก็เอาง่ายๆนะฮะเรื่องนี้นะฮะผมว่าถ้าคุณชอบเรื่องอย่าง Sex and the City นะฮะหรือ Gossip Girl ได้อะว่า Gossip Girl Sex and the City อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับการเล่าเรื่องนะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับพูดถึงแบบ
อ่า
ชีวิตผู้หญิงเนาะแฟชั่นแต่งตัว ถ่ายรูปอะไรที่เป็นชิคๆอ่ะผมว่าเรื่องเนี้ยเหมาะสำหรับคุณ
อ่า เราเรื่องมันก็จะดำเนินแบบไม่เครียดอ่ะ
เออมันก็ไม่เครียด
เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเครียดไม่มีอะไร
อืมอืม
อืม
ที่ดูแบบเราต้อง
อืม
ไม่มีอะไรซับซ้อน
ลุ้นเออมันไม่ซับซ้อนมันไม่ต้องลุ้น
ไม่มีอืม
เออ
อะไรมากมาย
อืม
มันแค่เป็นอะไรที่แบบว่าก็ไปเรื่อยๆเป็นการ
เพลินเพลิน
ก็ไป
เล่า
แต่ว่าไม่น่าเบื่อ
อืม เออ ไม่น่าเบื่อ
แต่ว่ามันไม่น่าเบื่ออืม
ใช่ก็เรื่องเนี้ยผมว่าก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ได
ใช่
ก็
้
ดูแบบสบายสบายชิลๆผู้ชายก็ดูได้คือ
ผู้ชายก็ดูได้ใช่ไหม อ่า
ก็แต่ผมว่าผู้ชายน้อยอะที่ดูได้ผมมาเป็นผู้ชายที่ดูได้
ผู้ชายเบื่อไหม เอา
ผมก็ดูได้
เออ ดูได้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่าง
สนุกสนุก
เอ ดูไม่ได้ เอไม่ชอบ
เอดูได้
เอมาอีกละเอ
เอไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบเหรอ
คือใครคะเอคือเพื่อนพี่ใหม่เป็น
เออเอไม่ชอบเอ
เอคือ
ผู้ชายคนหนึ่ง
เออ เอไม่ชอบเรื่องแบบนี้
ต้องมีต้องมีชื่อเอทุกทุกคลิป
อ่าเดี๋ยวเราจะแบบโผล่หน้าเป็นหน้าหน้าพี่เอขึ้นมา
เออโผล่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าใส่หน้าเอเข้าไปด้วย
เอไม่ชอบเอไม่ชอบ
อืมโอเค งั้นเรามาให้คะแนนกันเลยไหม
อ่ะให้คะแนนให้คะแนนอ่ะ
คราวนี้เริ่มจากพี่กอบก่อน
อ่ะตอบก่อน
ให้แปด
ให้แปด
ให้แปดเลยเหรอ
ให้แปด
เท่ากับ The Queen Gambit เลยเหรอ
คือส่วนตัวผมไม่ได้แบบคือผมแค่รู้สึกว่ามันแบบพอดูจบหนึ่งตอนนะความรู้สึกว่ามันอยากจะดูตอนต่อไปอ่ะมันก็มัน
อืม
เฮ้ยมันมี feel นั้นอ่ะ
ก็มันก็รู้สึกที่มันดีเออมันเป็น feel นั้นแล้วพอจบซีซั่นหนึ่งเฮ้ยอยากดูซีซั่นสองต่ออะไรอย่างนั้นนะเออ
เฮ้ ย
เออมีความอยากดู
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ต่อ
อ่าอ่าคุณเอ็นเอ็นคุณเอ็นเอ็น
ใช่
ก็ชอบอยู่แล้วอะให้ให้เก้า
ให้เก้าเลยเหรอ
ชอบอะสนุกอะ
แต่ควีนแกมบิทคุณก็ให้เก้านะ
ก็สนุกเหมือนกันอะแต่ว่ามันสนุกคนละแบบอันนั้นมันก็จะเป็นเหมือนแนวดราม่าหน่อย
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบดูเพลินๆแล้วเราก็แบบเหมือนดูไลฟ์สไตล์ของนางเอกดูนางเอกแต่งตัวดู
อืม
อืม
วิวที่ปารีสว่าแบบสวยแค่ไหนแล้วก็ดูพระเอก
อืมอืม
พระเอกก็หล่อ
อืม
อืม
ก็คือเหมือนมีความแบบ นอกจากในเรื่องงานของนางเอกที่นางเอกจะต้องแบบฝ่าฟันแล้วอ่ะมันก็จะมีความลุ้นด้วยว่าในตัวพระเอกว่าเอ้ยคนไหนจะเป็นพระเอกเพราะว่าเออในเรื่องเนี่ยนางเอกก็จะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต
อืม
อ่าเรื่อยๆตาม
อืม
อืม
สไตล์หนังแนวนี้
อืมอืมอืม
อ่าประมาณนี้ก็คือให้ก้าวเพราะ
โอเค
อืม
แบบสนุกอืม
อืม
คิดว่าผู้หญิงทุกคนน่าจะชอบอ่ะ
อืม
พี่ไม่อย่าลอก
คือสำหรับผมเนี่ยผมว่าผมให้ แบบเจ็ดอ่ะ
อืม
อื
เออคือมันไม่ใช่ไม่สนุกนะแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องมันมันเหมือน
ม
Sex and the City อ่ะ
อืม
ทุกอย่างมัน มันดูง่าย เข้าใจไหม คือในมุมแต่โอเคแหละหนังมันไม่ใช่ดราม่าไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นแนวนั้นอยู่แล้ว
แต่ทุกอย่างมันดูง่ายไปสำหรับสำหรับผมนะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากจะดูต่อขนาดนั้นแต่ผมก็ดูได้ แต่ไม่ได้รู้สึกแบบกลับมาแล้วนั่งเฮ้ยโหแม่ง
อืม
สุดยอดว่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเพราะว่ามันแค่แบบ มันดูง่ายอ่ะ
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ
อืมอืม
ทุกอย่างมันดูง่ายจน จนแต่ก็เข้าใจแหละมันเป็นหนังแบบ feel good เอ
feel good
feel good feel good
อฉะนั้นก็เจ็ดไป
โอเคเพราะฉะนั้นคะแนนรวมนะคะก็จะได้ที่แปด
นะฮะ อ่าโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ทุกคนดูได้หมดอ่ะเนาะมันเป็นหนังสบายๆยิ่งถ้าคุณแบบอยากไปท่องยุโรปนะอยากไปปารีสนะเรื่องนี้ดีเพราะว่า
อืม อ่า ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย
ได้ข่าวว่าเออได้ข่าวว่าเรื่องนี้คือทำให้แบบ มีคนเขาไปแลนด์มาร์คตามจุดที่
อ่
เอมิ
ซีรีส์
า
เออ
นี้เลยนะเออ
จุดในซีรีส์
ขนมปังโคซองนั้นร้านไหนฮะเออ่
อ่าใช
ซื้อดอกไม้ร้านไหนฮะเอออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแบบว่า เรื่องนี้ดีฮะดูได้ผมว่า
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่เสียเวลาเลยนะฮะ
อืม
กับแปดคะแนนนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็แล้วก็เช่นเคยนะฮะถ้าเกิดว่า เอ่อไม่มั่นใจเรื่องนี้นะฮะไม่มั่นใจเรื่องที่เข้าใหม่มาไม่มั่นใจว่าดูดีไหม
อืม
หรือไม่รู้จะดูเรื่องอะไรดีนะฮะลองคลิกเข้ามาที่สิงห์หนังนะครับแล้วก็ดูซิว่าเรามีให้คะแนนเรื่องนั้นๆไว้หรือเปล่านะฮะแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณฟังเราแล้วคุณอยากดูคุณก็ดูแล้วก็ลองดูซิว่าคะแนนที่คุณให้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผม ยังไงซะคะแนนของพวกเราคือความคิดของเรานะฮะคุณจะให้เท่าไหร่อยู่ที่คุณนะครับผมสุดท้ายนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊าย
อ่า
บ๊าย
บาย
บ๊ายบาย
บาย